คินดะอิจิยอดนักสืบ ตอนที่สอง หมู่บ้านแปดหลุมศพ บทที่หก part เก้า เสียงจากความมืด น้องโนริ น้องมาที่นี่ทำไม มาทำอะไรที่นี่ มาตามหาพี่ชายค่ะ ได้ยินว่าพี่ชายหนีลงมาในอุโมงค์ใต้ดิน เลยคิดว่าต้องมาที่นี่แน่ๆ น้องรอมาตั้งแต่เมื่อครู่แล้วค่ะ แต่พี่หนีรอดมาจนได้นะคะ พี่มาช้ามาก น้องเลยเป็นห่วงว่าถูกจับไประหว่างทางหรือเปล่า เป็นห่วงแทบแย่เลยค่ะ น้องโนริ ผมตื้นตันใจ ดึงโนริโกะมากอดรัดไว้แน่น ด้วยความลืมตัว ความจริง ผมไม่เคยอยากได้ความเมตตาจากคนอื่นเท่าตอนนั้นเลย เหตุการณ์ไม่คาดฝันในคืนนี้ มากระชากเอาสิ่งที่เรียกว่า ความไว้เนื้อเชื่อใจต่อเพื่อนมนุษย์ ในใจผมออกไป อย่างชนิดถอนรากถอนโคน สิ่งที่ผมกลัวไม่ใช่อันตรายต่อร่างกาย ผมเชื่อมั่นว่าผมอยู่ในเมืองที่มีกฎหมายคุ้มครอง ผมจึงมั่นใจว่าตัวเองไม่น่าเจอการลงประชาทัณฑ์แบบไร้เหตุผล ผมเชื่อว่าไม่นานพวกตำรวจต้องมาช่วยเหลือชี้แจงพวกเขากัน เพราะฉะนั้นผมจึงไม่กลัวอันตรายด้านร่างกายนัก แต่สิ่งที่ผมกลัวคือจิตใจคน เหตุวุ่นวายนี้เกิดขึ้นได้เพราะมีผู้ยุยง สิ่งที่ผมกลัวคือจิตใจคนในหมู่บ้าน ซึ่งหลงเชื่อคำยุยงโดยไร้เหตุผล มันน่ากลัวมากกว่าผู้ยุยงเสียอีก ผู้ยุยงคอยยุแยงด้วยคำพูดอันชาญฉลาด หากในใจของคนในหมู่บ้านไม่มีความเครียดแค้นต่อผม ก็คงไม่ระเบิดออกมาได้ถึงขนาดนี้แน่ พวกคนในหมู่บ้านรังเกียจเดียดฉันผมมาก ถึงเพียงนี้เชียวหรือ คิดดังนี้แล้ว ผมรู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างยังบอกไม่ถูก นอกจากสิ่งที่ทำให้จิตใจผมสลดหดหู่คือ ข่าวลือของมิยาโกะที่ได้ยินเมื่อครู่ ผมไม่รู้ว่ามิยาโกะเริ่มสงสัยผมด้วยเหตุผลอะไร เมื่อก่อนเธอยังเชื่อผม คอยให้กำลังใจผมมากมาย การเปลี่ยนใจชนิดคาดไม่ถึง พลอยทำให้ตอนนี้ ผมคิดว่าไม่ควรเชื่อใจจิตใจคน แต่ในเวลาเช่นนี้ ความเมตตาของโนริโกะทำให้ผมยินดีเป็นที่สุด ผมรู้สึกขอบคุณ แต่ไม่ควรรับไว้แบบนี้ น้องโนริ ขอบใจที่อุตส่าห์มาหา แต่น้องไม่ควรมาที่นี่นะ รีบกลับไปเสีย อ้าว ทำไมล่ะคะ ด้วยความมืดจึงทำให้ผมไม่อาจมองเห็น แต่โนริโกะคงกำลังเบิ่งตาอันใสซื่อโตขึ้นเช่นเคย ถ้าคนในหมู่บ้านตามมา ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เกิดหน้ามืดทำร้ายน้อง บาดเจ็บขึ้นมาจะลำบาก กลับไปก่อนเถอะ โถ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนในหมู่บ้านกลัวไม่กล้าข้ามบ่อนี้หรอก มีตำนานบอกว่าถ้าข้ามบ่อนี้แล้วจะต้องคำสาป อยู่ตรงนี้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่ผมรู้สึกลำบากใจที่ต้องอยู่ใกล้หญิงสาวด้วยกันสองต่อสองในที่มืด น้องโนริ กลับไปดีกว่านะ อย่าให้พี่ชินทาโร่เป็นห่วงสิ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พี่ชายคะ ให้น้องอยู่ที่นี่สักพักเถอะ ประเดี๋ยวน้องก็ต้องกลับไปอยู่ดีค่ะ น้องมีธุระอะไรหรือ น้องจะไปเอาข้าวกล่องมาให้พี่ชายค่ะ ข้าวกล่องของพี่ ผมตกใจถามกลับไป ค่ะ ใช่ คิดว่าเรื่องวุ่นวายนี้ต้องยืดเยื้อไปอีกนานพอสมควร ระหว่างนี้จะต้องมีของกินด้วยใช่ไหม ประเดี๋ยวน้องต้องกลับไปครั้งหนึ่ง ไปเตรียมข้าวกล่องมาให้ น้องโนริ ทำไมน้องถึงคิดว่าเรื่องวุ่นวายนี้จะยืดเยื้อไปอีกนานล่ะ ทำไมนะหรือ น้องรู้สึกอย่างนั้นนี่คะ ก็ทุกคนยังดูบ้าระห่ำอยู่ แต่พี่ว่าตำรวจคงไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้หรอก ไม่นานตำรวจต้องมาเกลี้ยกล่อม แล้วก็คงสลายตัวกันไปเอง พี่ชายคะ โนริโกะพูดอย่างเศร้าสร้อย หมู่บ้านในหุบเขาแบบนี้นะ พวกตำรวจไม่มีอำนาจหรอกค่ะ ถ้าเรื่องเกิดขึ้นแค่บางส่วนของหมู่บ้าน ยังพอมีทางให้พวกไม่เห็นด้วย พูดเกลี้ยกล่อมให้ได้ แต่ถ้าทั้งหมู่บ้านรวมพลังกันเหมือนคราวนี้ เกิดตำรวจเผลอทำอะไรลงไป มันยิ่งจะทำให้เรื่องราวใหญ่โตขึ้นไปอีก และสุดท้ายตำรวจก็จะทำอะไรไม่ได้ นอกจากก้มหัวยอมรับ ตอนทะเลาะแย่งน้ำกันนั้นก็ใช่ ผมรู้สึกหวั่นวิตกขึ้นมาทันที น้องโนริว่าเรื่องวุ่นวายในคืนนี้ คนในหมู่บ้านทั้งหมดรวมตัวกันหรือ ค่ะ คนที่เพิ่งย้ายเข้ามาในหมู่บ้าน อย่างบ้านน้องไม่รวมนะคะ แต่ว่าพี่ชายคะ ทุกคนน่ะ ไม่ใช่ว่าจะรังเกียจพี่ชายไปหมดหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าหากเอ่ยถึงเรื่องเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อนแล้ว ทุกคนจะอดมารวมตัวกันไม่ได้ สำหรับคนอายุมากกว่า สี่สิบ แล้ว เรื่องเมื่อ ยี่สิบหก ปีก่อนนั้น ตอนนี้ยังถือว่าเป็นเหมือนฝันร้าย เมื่อคืน แค่ได้ยินว่าเรื่องแบบนั้นจะเกิดขึ้นอีกครั้ง ทุกคนก็ยอมทำทุกอย่างแล้วค่ะ มันต้องมีใครใส่ไฟเรื่องนี้ ไฟมันจึงรุกรามเร็ว ใครเป็นคนใส่ไฟกันนะ อืม พี่วิตกเรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้ว น้องไม่ทันได้สังเกตเลยสักนิด เพราะฉะนั้นแผนการนี้คงเกิดมาจากทางตะวันตกของหมู่บ้านแน่นอน คุณลุงชูกับคิจิโซเป็นหัวโจกเรื่องนี้ คุณลุงชูเป็นใครหรือ หัวหน้าคนงานหนุ่มบ้านตะวันตก ได้ยินว่าตอนเกิดเหตุชุนรุเกิดเหตุวุ่นวายคราวก่อน ภรรยากับลูกเขาถูกฆ่าตายหมด ผมได้ฟังแล้ว รู้สึกสังหรณ์ใจอย่างประหลาด หัวหน้าคนงานหนุ่มบ้านตะวันตกหรือ น้องโนริ หรือว่าเจ้าบ้านตะวันตกเป็นคนหนุนหลังเหตุวุ่นวายคราวนี้ คงไม่ใช่ เพียงแต่เหตุวุ่นวายใหญ่โตขนาดนี้ ไม่ว่าผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าบ้านตะวันตกก็ทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ผมยิ่งรู้สึกหวั่นวิตกขึ้นไปอีก น้องโนริ งั้นพี่ควรจะทำอย่างไรดี ต้องอดทนรอค่ะ รอจนกว่าไฟในตัวของคนพวกนั้นจะเย็นลง ตอนนี้ทุกคนกำลังโกรธ ใครพูดอะไรคงไม่ฟัง แล้วยิ่งทำอะไรลงไปอีก อาจยิ่งเป็นการเติมเชื้อลงในไฟ แต่ว่าอีกไม่นานไฟก็จะค่อยๆเย็นลงเอง ส่งเสียงร้องเปล่าๆ ควงหอกกันไปมา แล้วก็เลิกกันไปเองนั่นแหละ เพราะฉะนั้นพี่ต้องรอจนกว่าจะถึงตอนนั้นนะคะ มีควงหอกอะไรด้วยหรือ ค่ะ ทุกคนฮึกเหิมกัน คนที่ต้องระวังมากที่สุดคือพ่อค้าวัว ชื่อคิจิโซ บอกว่าถ้าเจอพี่จะอัดให้ตายเลยค่ะ เห็นว่าควงตะบองใหญ่ด้วย ถ้าเป็นคิจิโซ เขาเอาแน่ระวังตัวไว้ด้วยนะคะ ผมนึกถึงหน้าฮารุโหดของคิจิโซที่เห็นจากไฟคบเพลิงเมื่อครู่แล้ว รู้สึกกลางหลังเย็นวาบ แสดงว่าเมื่อครู่ผมหวิดเอาชีวิตไม่รอดนะสิ ผมนิ่งเงียบ หนักใจขึ้นมา รู้สึกยากเย็นในการเอ่ยปาก สักครู่มือเย็นของโนริโกะก็คลำฝ่าความมืดมาจับแก้มสองข้างของผม พี่ชายคะ คิดอะไรอยู่หรือ ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งนั้น ถ้าซ่อนอยู่ในนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่มีใครข้ามบ่อนั้นมาหรอก ยิ่งพวกชอบอาละวาดอย่างคุณลุงชู หรือคิจิโซ ยิ่งงมงายความเชื่อ อยู่ที่นี่ถึงจะปลอดภัยค่ะ เรื่องอาหารการกินน้องจะเป็นคนเอามาให้เอง น้องเจอทางลัดที่ไม่มีใครรู้ด้วยนะ เหมือนกับโพรงกระต่ายเลย ดูสิ น้องใส่เสื้อผ้าแบบนี้มาด้วย มีหน้าล่ะ ผมลองจับดู โนริโกะสวมเสื้อทะมัดทะแมง คล้ายเสื้อกันลมที่ใช้ในสงคราม เพราะฉะนั้นไม่ว่าสองวันหรือสามวัน ต้องหลบอยู่จนกว่าทางโน้นจะเบื่อ เลิกกันไปเอง อย่ายอมแพ้นะคะ ต้องสู้ให้ถึงที่สุด ผมไม่เคยนึกว่าโนริโกะพึ่งพาได้เท่าตอนนั้นเลย เธอดูร่าเริง มองโลกในแง่ดี ราวกับไม่รู้จักคำว่า มองโลกในแง่ร้าย ผมอดแปลกใจไม่ได้ว่า ทำไมวิญญาณเข้มแข็งเพียงนี้ ถึงได้เข้าสิงอยู่ในร่างกายอ่อนแออย่างโนริโกะได้ ขอบใจ น้องโนริ ทุกเรื่องแล้วแต่น้องแล้วกัน ได้ น้องจะทำให้ อย่าเป็นห่วงไปเลย อุ๊ย มาแล้ว พวกเราพลิกตัวกลับไปโดยอัตโนมัติ กระโดดเข้าไปในอุโมงค์ข้างๆ ซึ่งเกือบเป็นเวลาเดียวกับเสียงตะโกนโหวกเวกดังขึ้น พร้อมกับหน้าผาอีกด้านของบ่อลูกไฟ สว่างขึ้นราวกับลุกไหม้ พวกคนไล่ล่าวิ่งตามมา ดูเหมือนพวกเขารู้ว่า ผมข้ามบ่อมาแล้ว จึงกระทืบเท้าอย่างเจ็บใจ พลางหันมาสบถด่าทางนี้อยู่ตลอด โนริโกะเกาะแขนผมไว้แน่น อย่าไปยุ่งนะ เขาไม่แน่ใจหรอกว่าพี่อยู่นี่หรือเปล่า ผมเองก็ไม่คิดไปยุ่งอยู่แล้ว นี่ไง ดูสิ คนถือคบเพลิงอยู่หน้าสุดน่ะ คือคุณลุงชู หัวหน้าคนงานหนุ่มบ้านตะวันตก และคนที่อยู่ข้างหลังคุณลุงชูคือ คิจิโซ พ่อค้าวัว คุณลุงชูเป็นชายชราผมขาว อายุราวหกสิบ อาจเป็นเพราะว่าเห็นจากไฟในคบเพลิง จึงเห็นรอยย่นลึกในตารุกโพรง ใบหน้าแดงก่ำ นั้นเหมือนทมเบเมืองยางูจิ ละครเวที ส่วนคิจิโซถือตะบองใหญ่ อย่างที่โนริโกะบอก ไม่มีใครข้ามบ่อมาสักคนเลย พวกเขากระทืบเท้า อย่างเจ็บใจพลางด่าทอจากหน้าผาอีกฝั่ง อยู่กว่าชั่วโมง ไม่นานคงปรึกษากันแล้วทิ้งให้สองสามคน คอยดักคุมไว้ ส่วนพรรคพวกคนอื่นๆกลับไป นี่ไง ดูสิ เป็นอย่างที่น้องบอกจริงๆด้วย พรรคพวกที่เหลืออยู่ทางหน้าผาอีกฝั่ง นั่งล้อมตะเกียงน้ำมัน เป็นวง ตอนแรกร้องเพลงที่กำลังนิยมบ้าง บางทีก็หันมาด่าทอทางนี้ แต่แล้วไม่นานก็ค่อยๆเงียบกันไป กระทั่งในที่สุดเสียงพูดก็จางหาย คงนอนหลับกันไปแล้ว อาจเป็นเพราะผมเห็นดังนั้นแล้วเลยรู้สึกโล่งอกกระมัง ความง่วงถึงได้เข้าจู่โจมทันที ผมหลับสนิทไปบนตักของโนริโกะ ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ผมหลับไปนานแค่ไหนกันนะ ผมยังคงฝันร้ายต่อไป ในความฝันผมได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเอง จึงสะดุ้งตกใจตื่น ทัศยะ เสียงที่ได้ยินในฝันยังคงดังอยู่ในความมืด ทัศยะ ช่วยด้วย แวบแรกผมสงสัยว่ายังฝันอยู่อีกหรือเปล่า แต่มันไม่ใช่ความฝัน ผมได้ยินเสียงเรียกชื่อผมมาจากความมืดฝั่งโน้นแน่นอน ผมสะดุ้งตื่นขึ้นอีก น้องโนริ น้องโนริ ผมร้องเรียกด้วยเสียงต่ำ ไม่มีเสียงตอบของโนริโกะ ผมเปิดไฟฉายดูอย่างหวาดหวาด แต่ไม่เจอโนริโกะแล้ว ผมดูนาฬิกาข้อมือ บอกเวลาสิบโมงยี่สิบนาที คงเช้าแล้ว ตอนนั้นผมได้ยินเสียงเรียกชื่อผมมาจากความมืดอีก ทัศยะ ทัศยะ อยู่ที่ไหนหรือ ช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ๊ย พี่จะถูกฆ่า ผมหายวัวงัวเงียเป็นปลิดทิ้ง กระโจนโหยงออกไปนอกอุโมงค์ทันที พวกดักซุ่มอยู่กลับกันไปหมดแล้ว หน้าผาอีกฝั่งของบ่อลูกไฟนั้นมืดสนิท มีเพียงเสียงจากความมืดฟากโน้นนั้น ทัศยะ ขณะได้ยินเสียงดังมา ไกลบ้าง ใกล้บ้าง ผมกลัวจนขนลุกไปทั่วร่าง โอ้ เสียงนั้น นั่นมันเสียงของพี่ฮารุโยะนี่